รายงานนะพ้องฟังก่อน สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มน้อยรถไถซิ่งครับ คลิปนี้ 47 น้องยูโรงานเข้านะครับ เฟืองแตกเฟืองรูดนะครับ ตัวก้ามปูข้างหลังนะครับ ไถนายังไม่เสร็จเลยครับพี่น้อง คันนู้นจอดอยู่นู่นครับ เดี๋ยวไปดูรถน้องยูโรกันนะครับ
ได้นี่เลยบ่สภาพนี้
เอ อ
มึงเอาไปนี่แหละ แต่ว่าไปปลดผานออก
ที่มันนี่ละผานนะ
นี่แล้วถอยเข้ามานี่ไหม
โอ้ พอดีหักยี่เราโยขึ้นนี่
แม่นบ่
เออ
ข้างเดียวซ้ำ
ข้างเดียว มันหนัก มันเพมันเลย
ปลดไว้หั่นแหละ
ก็ไว้นั่นแหละ มันเอาไม่ได้แล้วก็เอาไว้ในนี่แหละ ปลดทิ้งไปเนี่ย เอาเพิ่มไม้ เอาเพิ่มมาค้ำไว้ ข้างหน้าไม้สองแผ่น
ไม้อันนี้ก็ได้
นี่ครับ
คัดไว้ลูก
พี่น้องครับ
ไม้ไผ่บ่
เป็นแขนตัวนี้นะครับ
โอ้ บักคายนี่ก็จะเป็น
โอ้ย ไม้สั้นๆ บ่
นี่ครับ แตกหักนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ
เออ อันบ่ไปเป็นหมู่เลย
แรงกว่ารถครับน้องยูโร
เมื่อคืนนี่ฝนตกทางทางครับ เมื่อคืน
ทีแรกมันเสียงดังอีดอีดนะครับ เวลายกนะครับ เสียงดังจี๊ดจี๊ดจี๊ดนะครับ
ตีดตีดตีด ถอยถอย
ไปนั่ง
ยกข้างเดียวนะครับ ดีแต่ไม่
ไปหาหมอโรงพยาบาล แล่นออกมา เอา
ดีแต่ฝานี้ไม่แตกนะครับ
อยู่บ้านเรามา
ไปตุ้มไปนคร
อยู่ในเลน อยู่ในโตเมืองกันพ่อ
รถ
ติดรถ
ได้เขาละเฮ็ด เขาละก็ออก คือเป็นเฮ็ดนั่นแหละ
เพราะว่าเขาเห็นบัก
งานเข้าอะไรยูโรตัว
เอาไข่เอาแหนกลางอะ
แต่ว่ามันนี่น้อยของแอมมันนี่เลยสลาย
พวกกินน้ำน้อย
<laughs> อารมณ์ดีขนาดเลย รถเสียยังอารมณ์ดีอยู่
มันละมือหักแล้วล้างมือ
ผ่านตัวก็ปลดไปนี่แหละ ผ่านตัว เมื่อแต่กับตัวรถ
นี่มันอยู่ในไตเหรอวะของเพิ่นนี่
ตับคือไต
เมื่อกี้นี่ไปหันแล้วแบบน้ำมันน้ำไหลจากอย่างเลย
ได้ยินมา
นี่ครับ
ถุงน้ำดีไปเถอะเลย
เออ อันนี้เป็นเป็นก้ามปูของ
น้ำ
50 นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นของ 47 นะครับ มาจากศูนย์นะ ตัวนี้ ทหารถือบอลจะบอก
ถือ ขายเอาไป
แตกแล้วครับพี่น้อง ซูมเข้าไป
ว่าจังเป็นเนี่ย
นี่ครับ
พ่อก็เมียแบบซื่อๆ ปากว่ากินเด้อ
หมุนรูดโหลเอ้ย
เจ้าเป็นคนเด็ด เจ้าเป็นคนเด็ดของข่อยหัก เจ้าต้องซ่อมให้ข่อย ที่จริงมันยังมี
เอาบอกตัวนี้ครับเฮง
ที่จริงมันจะมีหัก เจ้าดึงออกมันหักเลย
อันนี้เป็นของ 47 นะครับ ตัวนี้เป็นของ 50 นะครับ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับ
มันหัก หัวมันหักเลยแต่เออนั่นแหละ
อาจจะเป็นเพราะรูหลวมหรือว่า
พี่แม่น
ไม่เข้าใจนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ที่มันดังอีดๆนั่นแหละ
ความรู้ไม่ถึงครับ
มันระเบิดเลย มันระเบิดเลย
โทรถาม
โทรหาพ่อลุง พ่อจิต
โทรถามพ่อจิตเอา
เออ แล้วเดี๋ยวเราพิจารณาคือเอา
สงสัยผานจะหนักเกินครับพี่น้อง
นักขี้ตม
สงสัยเฮฟวี่พัดละหนัก
คนแห้งก็รถ
แตกอันนี้เนาะ
โลกินข้าวมีวัดวัง
ร้านที่ทำอันโลตัสนะ
อู้ เจ็บ ตะคริวก็กิน
โทรไปแล้วก็ไปเอา
ต่อยดิ
เอาซะ เอ็ดเอา ถอดให้ค่อยพร้อมเจ้า
จังซี่แหละ มันบ่ฮู้จักฝาอีหยังย้อนอันนั้นไง
เอา อ๋อ กิโล
โอ้ย ทำมันน่ะก็พากัน
ล้างกลางนะ
นี่ครับ 50 อีกคันหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นรถใหม่ๆ เลยนะครับ น้ำยามันซึมออกตัวนี้ครับ นี่ มันรั่วออกตัวนี้นะครับ
กูหันคลิปเอง เมื่อกี้นี่กูไปค่ายอ๋อ น้ำไหลจ้าๆ อ๋อ น้ำยา วันนี้หันแน่นแล้ว เจ้ามันอยู่ บ่มีอยู่แล้ว จะไปเฮ้ย ศูนย์เขามาหันนั้น
ให้ผมมีอยู่ โอ้ย ของเส้นนี้ฮอดศูนย์สิเด้อ
เออ โทร
เอากาวเซอร์แล้วก็หมุนน็อตเซอร์มันนาทีไปสิเด้อ โอ้ <coughs> น้ำยาดำดำเนาะ <coughs> ลดลงหน่อยเดียว เพราะว่าน้ำยาเพิ่นซื้อมานี่เห็นไหม น้ำหม้อน้ำซื้อมาใหม่ ห้อยน้ำยา หันมันแน่นมาอยู่แล้วไปทีเดียวนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวซ่อมรถให้น้องยูโรก่อนนะครับ ปลดคานให้น้องยูโรก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ